พี่อ๊อฟค่ะวันนี้ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงแล้ว
ใช่ครับ ถึงเวลาบวงสรวงแล้ว ฤกษ์งามยามดี
ฟ้าฝนก็เป็นใจว่า
ก็ เป็นใจอยู่ครับ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ ไหว้ไปก็ลุ้นไป อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็โอเคครับ เดี๋ยวมีแดดบ้างร่มบ้างก็ถือว่าดีกว่าฝนตก
<laughs>
<laughs> ครับ
วันนี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันโอ้โหล้อมรอบเลย
ใช่ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยครับ เหมือนเขาก็รอคอยวันนี้มานานเหมือนกัน ก็มากันแบบว่าหนาคลั่งมาก
<laughs> หนาคลั่ง
หนาคลั่งคืออะไรพี่
หนา
หนาแน่น
หนาแน่น
หนาคลั่ง
หนา
คลั่ง
หนาแน่นหนาแน่น
เหมือน เหมือนหนาแน่นกับบ้าคลั่ง
เขาเขากำกับซอมบี้มาเยอะเกินฮะ
ผสม ผสม
ผสมกันมาเลย
นะ
หนาแน่นหนาแน่น
โอเค
เข้าเข้าไอ
โอเค
ซื้อครับพี่
ผสมกันผสมผสมโอเค
อย่างเรื่องนี้ค่ะอยากรู้หลายๆคนอยากรู้ว่าตัวนักแสดงเนี้ยทำไมถึงต้องแบบคู่ทั้งสามคน
ใช่ อ๋อ ก็อย่างที่ทุกคนทราบครับ ก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนาะ จริงๆเราทำเป็นนิยายมาก่อน แต่หมายว่านิยายเนี่ยก็เขียนมาด้วยสองคนนี้ก็ผมก็เป็นคนคิดพล็อตเอง แล้วก็ให้นักเขียนเขียนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอพัฒนาบทมาเนี่ย ก็พอมาเป็นในรูปแบบซีรีส์ครับ เราก็ค่อนข้างที่จะปรับอะไรพอสมควร เพราะว่าเราก็ฟัง feedback จากคนอ่านนิยายด้วย แล้วก็เราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่าเออถ้าเราทำเป็นซีรีส์เนี่ยเราแต่งเติมอะไรได้บ้าง ปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง แล้วเราก็ทำออกมาโดยที่เราก็มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงครับบุคลิกตัวละครบางตัวเหมือนกัน ก็เลยได้ cast มาเป็นนะครับจิมมี่โอมกับโทมัสก้องด้วย ก็ถือว่าเอ่อลงตัวครับ
อ่ะอ่ะก็คือเป็นเสริมใช่ไหมคะหมายถึงว่าตอนแรกเขียนมาแล้วแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมา
จริงๆจริงๆในในนิยายมี character เขาอยู่ครับ แต่ว่าพอมันเป็นบทซีรีส์เนี่ยพอเราได้คุยกับนักเขียนบทซีรีส์นะครับ แล้วเราก็เห็นถึงหลาย ๆ อย่างคือจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวละครสองตัวนี้มีตัวละครบางตัวที่เรามีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน บางตัวก็อ่าอาจจะไม่ได้มีที่มีในนิยายก็อาจจะไม่มีในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราเราพยายามที่จะทำให้ซีรีส์ออกมาให้มันกลมกล่อมที่สุดนะครับบางทีในนิยายเขียนมาแล้วเราก็มองว่าอันเนี้ยมันอาจจะต้องโดนปรับหรือว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการทำซีรีส์แล้วก็เปลี่ยนครับอืมคือสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีโครงจากนิยายมา แต่ว่าในในในซีรีส์ก็เขาเรียกว่าคนที่อ่านนิยายมาก็คือยังสามารถสนุกกับซีรีส์ได้อยู่แน่นอนครับ แล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้
เรียกว่ากลมกล่อม
ใช่คิดส่วนตัวนะคิดว่ากลมกล่อมกว่าในนิยายครับอืมแต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆถ้าเอาบทซีรีส์มาแค่อ่านเป็นนิยายก็อาจจะไม่สนุกอะไรเงี้ยตอนนี้เราทำเป็นในรูปแบบที่เราต้องดูซีรีส์ใช่ไหมก็เลยคิดว่าบทอันเนี้ยคือเหมาะสมกับการทำซีรีส์ที่สุดแล้วครับ
เรื่องนี้จะเป็นในแนวไหน โรแมนติกดราม่าหรือว่า
โอ้โหผมว่า ค่อนข้างเขาเรียกว่าไงครับค่อนข้างครบครบรสมากแต่ว่าแน่นอนมันก็คงจะเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มี แอคชั่นมีอะไรผสมเยอะอยู่เหมือนกันครับผม
เรื่องสถานที่ดีกว่าข้ามฟ้ามันก็ต้องมีข้ามไปนอกประเทศบ้าง
ใช่ก็เป็น เอ่อทีมโลก็ทำการบ้านกันหนักมากครับก็ค่อนข้างที่จะคิดกันหลายส่วนครับก็ ก็มีดูทางยุโรปไว้เหมือนกันว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องบินไปถ่ายทำที่นั่นเพื่อความแบบสมจริงด้วยความสวยงามด้วยยังไงครับ
เพราะวันก่อนนักแสดงบอกเตรียมพร้อมแล้วนะเก็บกระเป๋าแบบไปถ่ายซีรีส์ได้เลย
เห็นแล้วเห็นซีสัมภาษณ์แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่คุยกันมาโดยตลอดนะครับว่าเออเราเราควรจะ ไปถ่ายทำที่นั่นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงครับทำการบ้านเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าการไปต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนประเทศไทยเนาะก็แต่ว่าก็มีหลายๆอย่างที่ ในในเรื่องเนี้ยในโลในประเทศไทยอาจจะหาไม่ได้ <laughs> เราเลยจำเป็นจะต้องบินไปถึงที่นั่นก็คือสมชื่อข้ามฟ้าไปถ่ายทำมากๆ
เราทุ่มอยู่นะพี่ออฟ
ทุ่มครับเพราะว่า เอ่อทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ของค่ายเราจริงๆแล้วก็ เราก็อยากให้มันเข้าถึงไม่ใช่แค่คนไทยครับอยากให้เป็นทั่วโลกเท่าที่เป็นไปได้เลยอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปได้ไกลที่สุดครับ
ด้านนักแสดงบ้างค่ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ท้ายหมดนะ
ครับ พร้อม พร้อมสิ ครับ พร้อมแล้ว แต่ว่า
พร้อมกดดันแล้ว
เอ้ย
ไม่แต่พร้อมครับพร้อม
อ๋อ ใช่ครับ เพราะเกือบ เอ่อ สำหรับผมก็พร้อมเกือบร้อยแล้วกันครับ เพราะว่ามีน้องคอนเสิร์ต
เออ
คนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ก่อนซีรีส์ครับ <chuckles> ใช่
แล้วพี่เตียคะพร้อมไหมคะ
ครับผมก็เก้าสิบแปดแล้วกัน
เอออ๋อรอ
อีกสองเปอร์เซ็นต์อยู่ไหน
ส่งมาอยู่ที่คอนเสิร์ต
อีกสองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นคอนเสิร์ตหนูเหมือนกันครับ
เออเออ
ไปนั่งดูคอนเสิร์ตหนูครับผม
อ้วนขา
จิมิโอ
โอ้ก็จริงๆแล้วความพร้อมที่เราก็เตรียมกันมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใกล้ที่จะเปิดกล้องเต็มทีแล้วด้วย จริงๆอ่ะคล้ายๆพี่ตีเลย มันจะเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่เราไม่พร้อม แต่ว่ามันก็จะตาม
มันมันจะลดลงไหม
มันมันต้องเพิ่มขึ้น
อ๋อมันต้องเพิ่มขึ้น
มันต้องเพิ่มขึ้นหมายถึงความพร้อมเพิ่มขึ้นนะ
มันจะลด
พร้อม
ใช่
พร้อมเพิ่มขึ้น
ก็อาจจะเป็น เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้คือความกดดันเล็กๆ ที่พี่ออฟบอกว่านี่คือซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่เราจะต้องเป็น production ที่จะต้องทำให้มันแบบว่าสมชื่อ ความว่าฟอร์มยักษ์ของเราเนี่ย เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมเหมือนกัน เราก็อาจจะรู้สึกว่าเวลาที่มีตอนเนี้ย เราก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเพิ่มความพร้อมไปเรื่อยๆตามเวลาที่มีครับผมก็เตรียมพร้อมกับซีรีส์เรื่องนี้ดีที่สุดมาก
ผมว่าไง
ครับผมของผมก็ ประมาณพี่ซีแล้วก็พี่จิมมี่เลยครับผมก็ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแปด
เพิ่มมาเท่าไหร่จุดหนึ่ง
ไม่ไม่
เอาเป๊ะๆเลยเหรอ
เอาเอาเอาให้อยู่ระดับเดียวกันครับก็ก็อีกสองเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะค่อยๆเพิ่มมาครับผมเพราะว่าเวิร์กช็อปเราก็ยังไม่เสร็จดีครับ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าเออมันก็ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้เพิ่มเยอะด้วย
น้องก้องค่ะลูก
ครับผมก็ พร้อมครับแล้วก็จะแบบพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าแบบก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นฟอร์มยักษ์ของค่ายก็เลยตั้งใจให้เต็มที่ครับ
เริ่มกดดันที่รายการ
คำว่าฟอร์มยักษ์ <laughs> keyword วันนี้
ลูก
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าก็มีความพร้อมมากกว่าทุกคนนะครับแล้วก็จะพยายามให้ถึงมากที่สุดแล้วก็มีความกดดันนิดนึงครับเพราะว่าแบบเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยครับก็พวกเราก็จะสู้ๆครับในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ
ด้วยความด้วยความที่มันเป็นฟอร์มใหญ่ก็มีความละเอียดอ่อนละเอียดรอบคอบละเอียด มากน้อยแค่ไหน
โอ้มากนะครับ เพราะว่าอย่างบทเราก็แก้แล้วแก้อีกจนให้มันออกมาดีที่สุดนะครับจริงๆ เพราะว่าเราก็มี โอ้เขียนกันหลายท่านมาก แล้วก็มี ระดับครูอาจารย์ในการตรวจบทอีกทีนึง เพราะเราค่อนข้างที่อยากจะให้มันละเอียดจริงๆอะครับ แล้วก็เรื่องของ location อย่างที่บอกว่ามันสำคัญมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ ก็เลยค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาที่จะเลือกพอสมควร แล้วก็อย่างประเทศตอนนี้คือยังอยากอุบไว้ก่อน เอออาจจะบอกได้แค่ว่าอาจจะโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ย แต่เราต้องขอทำการบ้านให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราได้ไปเนี่ยเราลงทุนขนาดนี้แล้วเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างครับ ก็ส่วนความละเอียดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการแสดงผมก็คิดว่าน้องๆอ่ะมีความพร้อมกันมากๆ พอสมควร เพราะว่าน้องก็มีประสบการณ์ที่แบบน้องเก็บเกี่ยวมาโดยเฉพาะซีนุนิว แต่ว่าอย่างโทมัสก้องจิมมี่โอมครับผมก็คิดว่า เขาก็ได้รับการเวิร์กช็อปอย่างดีครับผม แล้วก็มีเรื่องของแบบเขาเรียกว่าการเตรียมการหลายส่วนนะที่ที่เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า take time มากอย่างที่ทุกคนเห็นแหละพอมันมีเวลาในการเตรียมงานนะครับเออเราก็เราก็ค่อนข้างจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดครับ
อย่างเรื่องเสื้อผ้าเนาะครั้งที่เราดู fitting ไปแฟนก็แซวว่าโอ้โห
ใช่เสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่ละเอียดมาก เพราะว่าเราจาก pilot จนมาวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อฟัง feedback ด้วยแล้วก็เราก็พยายามที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยความที่แอมมารีเนี่ยหมายถึงว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นประเทศสมมุติเนาะทุกอย่างมันเป็นการแบบแต่งขึ้นมาใหม่หมดดังนั้นจินตนาการแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน เราก็เลยต้องพยายามหาตรงกลางของเราที่เรามองว่าอันเนี้ยมันออกมาโอเคที่สุดในในแบบฉบับที่ ทีมงานทุกคนมองว่าเห็นต้องพ้องกันว่าอันเนี้ยมันถูกต้องอะไรเงี้ยครับแต่ก็ถามว่ายากไหมก็ยากด้วยด้วยรายละเอียดของชุดโดยเฉพาะแบบตอนที่เข้าวังอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะที่ทุกคนเห็นมันยังไม่แบบมันยังแค่เศษเสี้ยวเดียวจริงๆครับ
ตอนนี้เรายังกังวลอะไรอยู่ไหมคะ
ก็ เอ่อจริงๆการถ่ายทำเราก็จะไม่สามารถแบบคาดเดาอุปสรรคต่างๆได้แหละก็กังวลว่าเออมันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาโดยที่เราแบบคาดเดาไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้นแต่นอกนั้นก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องสู้แล้วเพราะเราก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นฤดูกาลของการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วแหละอะไรเงี้ยครับก็หลังคอนเสิร์ตหนูนิวคิดว่าทุกคนก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไงอะเตรียมใจกับสิ่งนี้เพื่อที่จะมาแบบว่าต่อสู้ด้วยกัน
อันนี้เรียกว่าแจ้งให้ทราบหรือว่า
ใจทราบแต่ลูกน้อง
แจ้งให้ทราบ
ได้ครับพี่ออฟ
อย่า แจ้งให้ทราบแบบว่าจะทำอะไรความสุขต่อจากเนี้ย
เออเออ
ไม่แต่ว่าถ่ายทำไปอย่างมีความสุขใช่ไหม
ใช่ครับผม
จริงๆเห็นว่ามันมี part ของแต่ละคนจะต้องเล่นกีฬาต้องฟันดาบต้องขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทั้งสามคู่เลยไหมคะต้องต้องต้อง
จริงๆอ่าถ้าในบทซีรีส์ครับก็อาจจะไม่ได้ทุกคนครับผมอยากให้ติดตามเพราะว่าถ้าพูดไปจะ
เรียน
spoil แต่ว่ากีฬาครับก็มีมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วนะครับหมายถึงว่าอ่าทุกคนอาจจะคิดว่ามีแต่ฟันดาบอะไรเงี้ยแต่เราก็มีอื่นๆเข้ามาเพิ่มเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อความแบบเป็นเขาเรียกว่าไงอะผมว่ามันครบรสขึ้นแล้วก็มีสมเหตุสมผลขึ้นในส่วนของซีรีส์ครับ
อันนี้แบบซีรีส์เร่งถ่ายไหมหรือว่า
จริงๆอ่ะอยากคืออย่างที่บอกว่า plan เราก็อยากจะถ่ายอยากเราก็อยาก on air ปีนี้แต่ว่าเออก็เอาตามความเป็นจริงดีกว่าเราก็เดี๋ยวเราเราจะจริงๆเรา plan ไว้ปลายปีจริงๆแต่ว่าสมมติว่าถ้าถ่ายทำไปแล้วแล้วมันแบบมันจำเป็นมันยากจริงๆก็ก็คงจะเป็นจะต้องเป็นต้นปีหน้าอะไรเงี้ยครับอืมเพราะว่าผมก็คาดเดาไม่ได้เนาะว่าสุดท้ายแล้วพอไปถ่ายจริงๆอ่ะวันหนึ่งมันจะเรา plan ไว้สมมติสิบซีนสิบห้าซีนมันอาจจะได้ไม่ถึง ก็ดูตามความเป็นจริงครับก็ไม่อยากจะเร่งแล้วให้งานมันออกมาไม่ดีเพราะว่าเราก็นักแสดงก็ทุ่มเทกันมากเราก็ลงทุนมากๆแล้วก็อยากให้ออกมาแล้วมันมั่นใจที่สุดก่อนอย่างเงี้ยครับอืม
สุดท้ายค่ะให้ให้น้องๆแต่ละคู่ฝากซีรีส์แล้วกันค่ะฝากแฟนๆรอติดตามอ่ะอ่ะโทมัสกล้องก่อนได้ลูก
ครับผมก็ฝากอยากฝากให้แบบทุกคนช่วยกันติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ ก็พวกเราทุกคนก็จะทำกันอย่างเต็มที่ที่สุดครับผม
ครับผมแล้วก็ขอเอ่อฝากพวกผมด้วยนะครับโทมัสก้องครับอ๋อครับผม ครับก็ขอฝากเอ่อโทมัสก้องอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนด้วยครับ
จริง
ฝากฝากฝากซีรีส์
ครับผมสำหรับโอมกับจิมมี่นะครับก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยนะครับในเอ่อทั้งตัวรามินแล้วก็เพทายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคณิตกับชรันแล้วก็นักแสดงตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผมก็ทุกคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะพัฒนาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผมก็นั่นแหละครับซีรีส์ฟอร์มยักษ์เราก็ต้องไปให้สุดเหมือนกันนะครับผมตามที่อย่างที่ออฟเนี่ยคาดหวังเอาไว้แล้วก็ทุกคนก็อยากจะดูผลงานที่มันดี เราก็อยากจะทำออกมาให้ดี เราก็พร้อมที่จะลุยไปกับโปรเจกต์นี้ให้ได้เต็มที่มากที่สุดเหมือนกันครับ
ซีนิว
ครับผมแฮชแท็กวันนี้ฟอร์มยักษ์ฮะ ครับผมก็ฝากด้วยอย่างที่พี่อ๊อฟบอกก็ทั้งทีมงานเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าตั้งใจทำมากๆครับผมอยากให้เรื่องนี้ออกมาแบบว่า ดีมากๆ แล้วก็ให้ทุกคนแบบ support คอยติดตามครับผมส่วนใน part ส่วนตัวเราก็จะทำใน part นักแสดงให้ดีที่สุดครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากคู่ซีนุนิวฝากคู่จิมมี่
โอ้
โอมด้วยครับผมฝากคู่โทมัสก็แล้วก็นักแสดงทุกท่านในเรื่องด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากผู้กำกับของเราด้วยฮะพี่อ๊อฟนะครับผม
อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะหนูนิวหนูนิวหนูนิว
<laughs> ครับก็ ฝากพวกเราทั้งหกคนแล้วก็จริงๆมีน้องคริสอีกหนึ่งคนด้วยครับแต่ว่าวันนี้น้องคริสน่าจะติดธุระครับใช่น่าจะไม่ว่างครับก็ฝากซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับเพราะเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยส่วนผมก็
ติดภารกิจ เนาะลูกคณินในซีรีส์นะครับ
สวยแน่ๆครับ
อ่าชมเองเลย
รับรองว่าจบเรื่องนี้หนูมีกล้ามแน่นอน
เฮ้ย
เล่นกีฬาเยอะไง
หนูมีแล้วนะ
ในเรื่องมันเล่นกีฬาเยอะ
ได้ฝากด้วยนะครับก็ฝากพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับสนับสนุนด้วยเนาะเล่นเทรนหรือดูซีรีส์เยอะๆแบบว่าบอกต่อเมื่อ on air ก็ฝากด้วยจริงๆครับให้สมกับความตั้งใจของพวกเรานะครับ ครับ อ๋อโอเค เมื่อกี้เห็น spoil ไปแล้วในในเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใน slate เหรอ
ใช่ นะครับ สิบสี่ อี พี ครับ จะเยอะกว่าปกตินะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ได้มาใหม่เพิ่มเติม สิบสี่ อี พี นะครับ ก็ฝากด้วย ถ้าแบบ ถ้าคนดูเยอะอาจจะมีอะไรนะ ข้ามฟ้า to you รอเล่นรอเล่น
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ครับ ก็ก็ฝากด้วยนะครับ ก็ สิบสี่ อี พี นี้คิดว่าแบบเข้มข้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเองก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่านบทมา แล้วก็ขนลุกมากว่าโห
ถ่ายยังไงวะ
<laughs> อี พี หนึ่งเนี่ยขนาดนี้เลย โอเคได้ โอเคจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณคร
ขอบคุณทุกคนนะครั
บ
บ
ขอบคุณครับ